เฟื่องฟ้า พี่จะขอพูดในความคิดของพี่ตอนนี้แล้วในอนาคตที่มันกำลังจะเกิดขึ้น พี่ ได้ปิดประตูความรักระหว่างพี่กับพี่กุลไปแล้ว เพราะพี่กุลไม่ได้มีพี่ แล้วพี่ก็มโนสำนึกของตัวเองว่า พี่กุลมันรักพี่ สุดท้ายแล้วพี่ก็ต้องแตกหักในเรื่องความรักกับพี่กุล โดยที่พี่คิดไปเองและพี่กุลก็ไม่รู้ แต่เวลานี้ที่พี่มาหาเจ้า พี่อยากเปิดประตูความรักใหม่ นั่นคือประตูความรักของเจ้าเฟื่องฟ้า หนังสือเล่มหนึ่งเนี่ยมันต้องมีคำนำมีเนื้อหา แล้วก็มีบทสรุป กับพี่กุลพี่ไม่เคยได้บทสรุปเลย แต่ถ้าหากว่าหนังสือเล่มนี้ มันเกิดขึ้นกับเจ้า ทั้งคำนำ ทั้งเนื้อหา ทั้งบทสรุป เราจะมาร่วมเขียนด้วยกันนะจ๊ะเฟื่องฟ้า
คิดว่าฉันใจง่ายเหรอ
เออ
แล้วเฟื่องฟ้าว่ายังไงล่ะ
ฉันยอมตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
อีเฟือง
แล้วจะให้
ตั้งแต่เดินเข้ามาแล้ว
จะให้พูดทำไมตั้งเยอะตั้งแยะ เห็นเห็นหน้าก็ยอมเลยสิ
นี่ ต่อไปไม่ต้องพูดมากหรอกนะ แค่มาหากันแค่เนี้ย มีฉันคนเดียวก็พอแล้ว พูดจริงปะเนี่ย
น้องน้องพี่จงปราณี พี่หน่อยพี่เฝ้าคอยน้องเอ๋ยอย่าลอยแหลมใจ อันถ้อยคำที่พี่สัญญาให้ไว้ จะเป็นคำอำลาอะไร จากใจหรือเปล่า น้อง หญิง
น้องรักพี่คำนี้ไม่มีนายแน่ หรือว่าเป็นคำแอบแฝงพี่แกล้งมาหลอกลวงหญิง พี่หลอกลวงน้องใช่ไหม กลัวนายและพี่ก็ทิ้ง ทำไมล่อลวงเหมือนลิงเหมือนน้ำปลอกกิ้ง ไม่บอก
มองมองมองพี่เฝ้ามองยามน้องสบตา ปรารถนา น้องมาเคียงเคียงนอน
นอนแล้วนี่
ตัวพี่จะคอยสอ
วอนว
น วอนแล้วฝากจากสองตา
อน น้อ งรักพี่คำนี้ เกิดจากใจ
ไกลหรือใกล้ พี่จะตามไป ไขว่ คว้า
อ่านถ้อยคำพี นี้พี่พำพันนา
โอ้จอมควันกัลยากลับมาหนุ่ม อายุ ทยา
โอ้โห จังหวะเจ้าเจ้า
เฮ้เชิบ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 
มองมองมองพี่เฝ้ามองยามน้องสบตา ปรารถนาน้องมารวมเลียงเคียงนอน
นอนแล้วนี
ตัวพี่จะคอยสอ
่ นอ
น
นว่า
วอนรับฝากจากสองตา
น้อ งรักพี่คำนี้เกิดจากใจ
ไกลหรือใกล้พี่จะตามไป ไขว่ คว้า
อ่านถ้อยคำพี่นี้พี่พำพันนา
โอ้จอมขวัญ ดวงชีวากลับมาหนุ่มอายุ ทยา
เจ้าเฟื่องฟ้าก็ใจอ่อนให้ กับเจ้านาที
เฟื่องฟ้า
ทำไมจ๊ะ
พี่นาทีเนี่ยเป็นคนที่เข้าตามตอก ออกตามประตู ไม่ได้มาหาเจ้า เพียงแค่มาบอกรักแต่พี่ไปขอกับพี่ไกรสอนไว้แล้ว
ฮะจริงปะล่ะ
ขอฉัน
และพี่ไกรสอนก็ยกให้ถ้าหากว่าพี่รักเจ้าจริง
พี่พูดจริงๆหรือเปล่า
จริงๆจ้ะแต่พี่ขอเวลาหน่อยนะ
ขอเวลา
ขอเวลาให้พี่ได้เก็บตังค์สักก้อนหนึ่งเพื่อมาขอเจ้าแต่งงาน
ได้สิจ๊ะ
วันนั้นเจ้าต้องสวยที่สุดแน่ๆเลย
แสดงว่าเราสองคนจะได้แต่งงานกันแล้วใช่ไหม
ถ้าแต่งงานแน่นอนจ้ะเฟื่องฟ้า
พี่รู้ไหม ว่าฉันฝันมาตลอดชีวิตว่าฉันจะได้แต่งงานกับพี่ ถ้าเป็นเช่นนั้นฉันขออะไรพี่หนึ่งอย่างได้ไหมจ๊ะ
โอ้ สินสอดก็มีอยู่แล้วเงินก็มีทองก็มีพี่ต้องไปหามาอยู่แล้วจะขออะไรพี่อีกล่ะ
ในงานแต่งของฉันสักครั้งหนึ่งในชีวิต
จ้ะ
ฉันอยากใส่ชุดเจ้าสาว ฉันขอชุดเจ้าสาวที่เป็นสีดำได้ไหมจ๊ะพี่
สร้างความตกใจให้กับนาทีเมื่อฟังคำพูดของเฟื่องฟ้า
เฟื่องฟ้า
ว่าชุดเจ้าสาว
เป็นอะไรแล้ว
ต้องเป็นสีดำ
อย่าล้าสมัยนะ
เมื่อเอ็งมาขอพี่ก็ไม่คำขอชุดสีดำมันไม่ดี
อย่าคิดมากสิจ๊ะ
โบราณถือนะ คิดหนักเรื่องนี้ โบราณถือนะ คิดหนักเรื่องนี้กลัวรักของพี่แปรผัน
คิดมากทำไม ไม่เกิดอะไรทั้งนั้น ตั้งใจแล้วกัน รีบกลับ ไม่อยากไปแล้วไป รับ น้องจะนอนนับวันนั้น
พี่ไป ไม่นานขอเจ้าจงรอ สู่ขอแม่ช่อ อัญชัน
ฉันจะรอพี่นะ
รอพี่นะเฟื่องฟ้าดูแลเฟื่องฟ้าด้วย